สวัสดีครับ พาเข้าสวนครับ พามาชมฝรั่งไส้แดงหงจ้วนสือครับ มาดูความดกครับ สมคำล่ำลือไหมครับ นี่ดูเลยครับ เป็นสายพันธุ์ที่น่าปลูกมากครับ ปลูกกินเองก็บ้านละต้นสองต้นนี่โอ้โห พอกินเลยครับ สังเกตดูนะครับ จะมีหลายรุ่น นี่ อันนี้ลูกใหญ่แล้ว แล้วก็ห่อมาเรื่อยๆครับ แล้วก็ที่เก็บไปกินแล้วก็มีอันนี้ออกดอกมาใหม่ รสชาติก็ถือว่าอร่อยครับ นี่ครับ นี่ก็ลูกใหญ่แล้วครับนี่ เริ่มจะขาวแล้ว ดูความดกครับ ปลูกพันธุ์ไหนดีครับนี่ อันนี้ดกจริงครับ ไม่ต้องดูแลมากมาย ไม่ต้องเด็ดยอดก็ได้ครับนี่ ถ้าเป็นหงเป่าสือเราต้องคอยมาเด็ดยอดเวลาดอกบานครับ แต่ถ้าเป็นหงจ้วนสือนี่ ไม่ต้องครับปลูกแล้วก็คอยดูแลครับ เวลาห่อก็ต้องมาคัดลูกอีกรอบนึง ลูกไหนสวยก็ห่อนะครับ ดกครับ